สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การทำงานนะที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้นะคะถือว่าส่งผลดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่หนึ่งไม้นะคะไพ่หกไม้และไพ่เจ็ดไม้นะคะ มีเรื่องของการทำงานที่มีการเคลื่อนไหวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่านะคะอิทธิพลของไพ่ปีศาจยังเข้ามาอยู่นะคะ ซึ่งนะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆนะก็ยังต้องรอบคอบ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน หรือตำแหน่งของหัวหน้า หรือตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องระวังหรือต้องปรับกับเรื่องของการทำงานให้มากนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ อิทธิพลของไพ่เก้าเหรียญเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ถือว่ารายได้การเงินส่งผลดี แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่โชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่ว่านะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงค่ะ เพราะไพ่ปีศาจที่เป็นไพ่ที่มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้ว รวมถึงนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงงาน หรือเอกสารบางส่วนนะคะ หรือว่าปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกาย ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายได้ และตำแหน่งของตัวบ้าน ตำแหน่งของตัวร้าน อาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม หรือการโยกย้ายเกิดขึ้น รวมถึงมีเรื่องของการซ่อมรถด้วยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินนี้ขึ้นไพ่เก้าเหรียญสวยแล้วนะคะ เราก็ไปรอบคอบกับเรื่องของค่าใช้จ่ายให้มันมากหน่อยในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะ ก็นะมีดวงที่จะพบรักจากการทำงานค่ะ หรือว่าพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาในเรื่องของความรักด้วยนะคะมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะพัฒนาสำหรับคนโสด แต่ว่าเดือนนี้มันยังเห็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนอยู่ฉะนั้นนะคะ คนโสดถ้ามีความรักเข้ามาในช่วงนี้อาจจะต้องตรวจสอบนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังนะถ้ายังโสดเราคบได้นะคะแต่ถ้าเกิดไม่โสดแล้วก็ไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยว เพราะจะเจอคนที่เป็นคู่กันนะแล้วส่งผลดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่นะคะที่ส่งเสริมกันกับเรื่องงานนะคะรวมถึงอาจจะเพิ่งกลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่เดือนนี้นะคะมองว่าเป็นความรักที่ดีนะสามีภรรยานะคะเพียงแต่ว่ามันเห็นที่ผลของไพ่มือที่สามค่ะ เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือเรื่องของมือที่สามซึ่งอาจจะเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายต้องระวังนะคะ ปัญหานะคะบริเวณทรวงอกถึงศีรษะค่ะ แล้วก็นะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะคะโรคทางเพศสัมพันธ์นะมดลูกช่วงล่าง เรื่องของลำไส้ ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาท โดยเฉพาะการทำงานของปอดนะคะ ต้องดูแลนิดนึงนะคะ แล้วก็นะคะ ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนอ่าช่วงนี้มันมีอิทธิพลของไพ่ความเจ็บป่วยนะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นไพ่ปีศาจด้วยไพ่มรณะนะเจ็บป่วยผ่าตัดนะคะเราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะไปตรวจสุขภาพก่อนแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะหรือการบริจาคเลือดนะคะก็จะทำให้ดวงชะตาดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันอาทิตย์อย่างเดียวผู้ใหญ่ด้วยซึ่งอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือว่าญาติพี่น้องคู่ครองคนรักอ่ะเราก็ไปเตือนกันเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ปีนะไปสู่ในเรื่องของการเริ่มต้นงานในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องพยายามฝึกฝนอบรมงานนะคะให้มากนิดนึงค่ะในช่วงนี้นะเป็นเป็นงานที่เกิดโอกาสนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่างานที่ได้ทำในช่วงนี้อาจจะมีความเบื่อบ้างหรืออยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะโยกย้ายบ้างฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดนึงถือว่างานยังดีการเงินรายได้มาจากงานค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ต้องใช้เวลาพัฒนาส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระวังเรื่องของปัญหาความหึงหวงกันในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี่ส่งผลดีนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดหรือได้เจอคนเก่าๆนะหรือได้กลับไปรวมกลุ่มรวมญาติในช่วงนี้ค่ะรวมถึงเรื่องของการทำงานยังได้รับการสนับสนุนอยู่นะการเงินก็รายได้ยังส่งผลดีค่ะบางคนรอเงินนะคะจากครอบครัวหรือรอเงินทางไกลหรือแม้แต่เงินเก่าๆเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะมีกลับเข้ามาในช่วงนี้ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าคนคุ้นเคยอาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนี้เด่นเรื่องงานเหมาะที่จะขยายธุรกิจในช่วงนี้นะคะแต่อยากจะให้ตรวจสอบเอกสารนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานให้ละเอียดนิดนึงส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้มาจากงานแต่เอกสารด้านการเงินต้องอ่านก่อนเซ็นทุกรอบส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักจากการทำงานค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันแต่ต้องหาเวลาเติมความหวานให้กันด้วยคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะคะดวงชะตาเข้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงถ้ามีการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือแม้แต่นะคะมีเรื่องของนะคะการยกย้ายที่อยู่อาศัยนะหรือบางคนเนี่ยนะคะออกจากงานแล้วไปแต่งงานหรือมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นอันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนดวงหรือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงปรากฏขึ้นนะคะการทำงานอาจจะมีปัญหาบ้างหรือเป็นช่วงที่เราต้องรอเอกสารนะคะหรือว่าใบประกอบวิชาชีพหรือต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะนะมองว่าอีกสามเดือนทุกอย่างจะลงตัวค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ก็อยากให้ควบคุมเรื่องของการเงินแต่ถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการทำประกันหรือจ่ายในเรื่องของประกันภัยต่างๆมองว่าก็ไม่เสียหายเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือว่าพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อาจจะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้ค่ะ ต้องคบกันให้ถึงสามเดือนถึงจะชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าต้องระวังปัญหาเรื่องของความรักต้องปรับนะคะ หรือต้องนะเติมความหวานให้กันให้มากนิดนึงนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนี้ยังเด่นกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีรวมถึงนะคะคุณสุภาพบุรุษเนี่ยนะคะคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาส่งเสริมดวงค่ะ แล้วก็ยังเห็นที่ผลของให้การเดินทางด้วย การเงินนี่รายได้ดีเลย บางคนเนี่ยมีรายได้มาจากการลงทุน หรือเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการซื้อรถนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่จะขายนะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปีนี่ส่งผลกับเรื่องงานนะคะเป็นเดือนที่ต้องขยันมากๆ จะประสบความสำเร็จ ถ้าว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลยนะให้งานขึ้นแล้ว หรือคนที่ทำงานประจำก็ขยันแล้วก็สร้างผลงานค่ะ มีโอกาสที่จะเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว การเงินนี่รายได้ดีเลยนะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ อาจจะต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อน แต่ถือว่ายังเป็นความรักที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบสี่ นะคะจนถึง สามสิบหก ปี เดือนนี้มีเรื่องให้เครียดกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็ต้องระวังปัญหากับเพื่อน หรือปัญหากับหัวหน้า หรือปัญหากับคุณสุภาพสตรีด้วย อาจจะมีคนไม่หวังดีนะคะ เข้ามาสร้างปัญหาให้ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังเยอะนะฉันต้องควบคุมค่ะ แล้วก็เดือนนี้ไม่ควรค้ำประกันเด็ดขาด ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ต้องปรับกัน รวมถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ อาจจะอ่อนแอลงในช่วงนี้นะ แล้วก็นะคะ คนใกล้ชิดที่เป็นคุณสุภาพสตรีอาจจะมีข่าวเจ็บนะ หรือการเจ็บป่วยปรากฏขึ้นค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี เดือนนี้ส่งผลดีกับเรื่องงานนะ มีโอกาสที่จะเติบโตนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี้ถือว่าเด่นมากค่ะ การเงินนี่รายได้ดีเลย มีโอกาสที่จะมีเรื่องของโชคลาภการเงินเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะ แต่ต้องระวังการคบซ้อน แล้วก็ระวังการไปรักคนที่มีเจ้าของ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระวังเรื่องของมือที่สามค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ สี่สิบ ปี ส่งผลดีกับเรื่องงาน มีโอกาสที่จะขยายสาขาหรือได้รับโอกาสกับเรื่องงานในช่วงนี้ค่ะ การประสานงานกัน สองถึงสาม คนจะราบรื่น ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักหรือพบคู่อุปถัมภ์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะที่ส่งผลในด้านดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบสาม ปีนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะกับเรื่องงานนะคะ หรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้นบ้างนะคะ ฉะนั้นถือว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ แต่มองว่ายังส่งผลในด้านดี หรือถ้ามีปัญหาอะไรนะ ก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ เดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องอารมณ์นิดนึงค่ะ อิทธิพลของไพ่งานไพ่การเงินมันสวยแล้ว แต่ว่าอายุนะในช่วง สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีเนี่ยมันเจอไพ่เสียหายนะคะ มันก็เลยเป็นเดือนที่เรายังติดติดขัดขัดอยู่นะฉะนั้นนะคะถือว่ามันอาจจะมีวิกฤต แต่มันคือมันมีโอกาสในนั้นนะนะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ขอให้ค่อยๆแก้ไขไปด้วยใจเย็นๆนะ จะทำให้นะมีเรื่องของข่าวดีนะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ยังมีค่าใช้จ่าย แล้วก็เอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบนะคะ ส่วนเรื่องของความรักมองว่าคนโสดยังมีดวงที่จะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถึงแม้ว่าจะมีปัญหากัน ก็มีโอกาสที่จะกลับมารักกันได้อีกรอบหนึ่ง สุขภาพร่างกายอยากให้ระวังนิดนึงค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบสี่ นะจนถึง สี่สิบหก ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินนะคะ แต่เรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่เด่น คนที่มีคู่ก็ต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่สามค่ะ ถ้ามีความคิดที่จะซื้อรถนะอันนี้มีโอกาสที่จะได้ หรือคนไหนที่มีความคิดที่จะขายก็จะขายได้ หรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ด นะคะ จนถึง สี่สิบเก้า ปี เดือนนี้ไพ่การทำงานเข้ามาเคลื่อนไหว อ่าเดือนนี้อาจจะมีงานมากนะคะ ขอให้ขยันและการมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ต้องเข้าหางาน ต้องสร้างผลงานให้มากค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดี ส่วนเรื่องของความรักถ้ายังโสดเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นความรักที่ยังมีโอกาสที่จะพบรักต่างวัยนะ หรือคนเก่าจะกลับมา แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะคบกันเป็นเพื่อนไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว มองว่ายังเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสอง ปีต้องระวังปัญหากับคุณสุภาพสตรี อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนให้ในช่วงนี้ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงจะมีศัตรูนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังมาก มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงสูงนะ ฉะนั้นต้องควบคุมนิดนึงค่ะ ห้ามค้ำประกันเด็ดขาด ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวต้องไประวังหรือต้องไปปรับ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปี เดือนนี้ถือว่าเด่นค่ะ กับเรื่องงานการเงินเรื่องโชคลาภ ส่วนเรื่องของความรักนี่อยากให้ระวังปัญหาเรื่องของมือที่สามนิดนึง คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี ส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินและก็เรื่องของความรักในครอบครัวด้วย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาส่งเสริมดวงในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปี ต้องระวังปัญหาเรื่องของเอกสารนะไม่ว่าจะเป็นเอกสารด้านการเงินเป็นเดือนที่จะถูกตรวจสอบนะหรือมีโอกาสที่จะถูกกลั่นแกล้งในช่วงนี้นะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วย แล้วก็ทำเอกสารให้รอบคอบนะอย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงในช่วงนี้ เพราะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังเยอะค่ะ ก็ความขัดแย้งด้านการเงินอ่ะอาจจะเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ อาจจะเข้ามาบ้าง ส่วนเรื่องของความรักต้องระวังค่ะ ปัญหาการมีปากเสียงกัน และเรื่องของการนอกใจเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายต้องระวังปัญหาโรคหวัดนะคะหรืออาการอักเสบตามข้อกระดูกคนที่เกิดในช่วงอายุหกสิบสี่นะคะจนถึงหกสิบหกปีนี้ถือว่าส่งผลดีในเรื่องการงานนะแล้วก็เด่นเรื่องการเงินนะคะความรักก็ถือว่าส่งผลดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุหกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้าปีเดือนนี้อาจจะค่อนข้างยุ่งกับเรื่องงานบ้างนะอาจจะมีความรับผิดชอบเข้ามาหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ใช่ตำแหน่งที่เราต้องการนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะถูกเสนอชื่อหรือต้องเข้ามารับตำแหน่งนี้ในช่วงนี้แต่ถือว่างานยังส่งผลดีแน่นอนค่ะแล้วก็อยากจะนะให้ระวังด้วยคือบางคนทำงานไม่มีเวลากินข้าวเลยอาจจะเรื่องสุขภาพเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารนะนี้ก็ต้องรอบคอบเรื่องของความรักนะคะก็ต้องไประวังด้วยในครอบครัวนะคือทำงานไม่มีเวลาให้คนในครอบครัวแล้วก็นะคะอาจจะเป็นคนที่ ทำแต่งานสร้างแต่ผลงานนะคะแต่มิตรภาพไม่ค่อยมีเลยไงฉะนั้นต้องสร้างมิตรภาพด้วยในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุเจ็ดสิบนะคะจนถึงเจ็ดสิบสองปีนะอิทธิพลของไพ่การเดินทางเข้ามาในช่วงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวค่อนข้างมากนะถือว่ายังเกิดโอกาสกับเรื่องงานอยู่แต่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์เวลาไปติดต่องานหรือเดินทางไปที่ไหนนะคะอย่าไปใช้อารมณ์ร้อนไม่งั้นมันจะมีปัญหานะเกิดขึ้นได้ค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ก็ยังเข้ามาส่วนเรื่องของความรักในครอบครัวนี่อยากให้ไปปรับนิดนึงคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีจะมีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะอาจจะเข้ามานำข่าวดีหรือความสำเร็จให้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังทำเรื่องกู้เงินนะหรือทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินต่างๆอันนี้มองว่าจะมีข่าวดีหรือแม้แต่นะอยู่ในช่วงที่กำลังจะขายทรัพย์สินนะคะก็จะมีข่าวดีนะคะถือว่านะคะ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีนี่เป็นผ้าคีริ้วห่อทองนะถ้ามีปัญหาเรื่องด้านการเงินมันแก้ไขไปได้นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะสิ่งที่อยากจะเตือนคือเรื่องสุขภาพอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อหรือปัญหาโรคเครียดอาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะมองว่าอิทธิพลของไพ่ปีศาจนี่เป็นไพ่กิเลสไพ่ลุ่มหลงมัวเมาไพ่มรณะนะคะก็เป็นอิทธิพลของไพ่เสียหายนะคะฉะนั้นเดือนนี้ต้องระวังเรื่องของปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าด้วยรวมถึงต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะต้องมีสติต้องมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องนะคะอย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการแก้ไขปัญหาไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาที่บานปลายรวมถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์ไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมอะไรนะคะไม่งั้นอาจจะทำให้ดวงนะคะชะตานี่มีการพลิกผันนะคะได้ง่ายค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ